ไหนล่ะ มา หืมก็มากินทั้งโต๊ะพูนา
มากินแบบนี้
มากินแบบนี้อีหยังนะ
ป่นปลาละ
ไม่ได้แซ่บแท้
นั่นเลยค่ะ
แล้วพ่อพ่ออ้วนเนาะ ใครเห็นสุนัขบ้าง
มื้อเช้าเพิ่นก็กินแล้วข้าวเหนียวปิ้ง
นั่น ใครเห็นชี้ เอ๊ะชี้หายไปไหนวะ โอ้เปิดพัดลม ชี้หายไปไหนมีใครเห็นชี้ มีใครเห็นชี้
มาแล้วไอติมมาแล้ว ไอศ
ไม่มีใครเห็นชี้เลยใช่ไหม ไม่เห็นเลย มิดจัด ไม่มีใครเห็นชี้เลย เห็นนักเรียนเขากินข้าวได้ยินเสียงแม่วิ่งเลยเนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรือเป็นลิง มีใครเห็นชี้ไหมเอ่ย มีใครเห็นชี้ไหม ไม่มีใครเห็นเลย โอ้ยแอบแบบว่าสนิทเลยไม่มีใครมองเห็นชี้เลย บังขาจากมิด ชี้ไปไหนตายแล้วไอติมก็มาทำไงเนี่ยหาชี้ไม่เจอ อุ้ยรถไอติมมา เฮ้ยนั่นน่ะ ตายแล้วชี้ไม่ได้กินไอติมหรอกงานนี้ชี้ไม่เห็นไอติม
เอาไปแอบ
ไอติมมาล่ะเฮ้ยไอติมมา
เอาไปแอบ
นี่ไอติมมา
เอาไปแอบ
ไอติมมา ชี้หาย อดละงานนี้ อดอดอด ไอติมไอติมไอติม
จ้า
ไอชี้ไม่กินชี้ไม่กิน
อ๋อชิไม่กินเหรอ
ชี้ไม่กินแม่กิน
จ้า
ชี้ไม่กิน เฮ้ย โอ้ย
แม่กินวันนี้ใส่ขนมปังหรือใส่แก้วคะ
ใส่แก้วค่ะ นั่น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  ว้า ดูตานั่ง ไม่มีใครเห็นชี้เลยใช่ไหม ฮะ ให้กินไอติมดีกว่าเว้ย กินคนเดียวเอาตังก่อนเอาตังก่อนเอาตังก่อน เอาตังก่อนเอาตังก่อน เอา เอาตังก่อนเอาตังก่อนเอาตังก่อน ชี้ไม่กินใช่ไหม
อันนี้ขนมด้วยไหมคะ
กลัวอ้วนก็กลัวเนาะอยากกินขนมก็อยากเนาะ เอาเดี๋ยวเด้อหาตังค์บ่เจอ
กินขนมก็อยากกิน
มันอิ่มไหม แต่ว่าเจ็บท้องกระเพาะไหม เอาสองอันก็ได้เอา นี่ขนมหยัง
มี มีแค่สับปะรด
เอาสับปะรดอ่ะ
เอาใส่อะไรลูก คนละค่ะ ค่ะ อ๋อ อัน อัน โคนนะคะ
ออกไหม ออกไหม หืม มัดมัดกระดาษให้พี่เจปวดเอวเลยอ่ะ หนักมาก
ข้าวเหนียวไหมลูกตรงนี้
เอาไหม เอาไอติมไหม
เอากินอย่างเดียวเลย
ชี้นั่งรอ ชี้นั่งลง
ช็อกโกแลตใช่ไหม
นั่งลงก่อน
ใช่ช็อกโกแลตค่ะ
นั่งลงก่อน รออยู่ตรงนี้ห้ามออกมานะ
ใส่ช็อกโกแลตกับนม ใส่ช็อกโกแลตกับนม
อะ
นี่ไงเหลืออยู่อันเดียว
อาบน้ำดีกว่าปะ จะไปหลอกกินข้าวเหนียว
คนนี้ก็บ่กินแล้ว สิกินกลับบ่มันเผ็ดกลับอ่ะ
จะกินป้นป่า ชี้ ชี้จะกินป้นป่าบ่ จะกินป้นป่าติ ฮะ
กินไปแล้วได้คู่คำเนี่ย
เนี่ย ไม่เอา ชี้กินไม่ได้
มันเผ็ดบ่ต้องกินเอาเด้อ
ของชีสเสร็จแล้วนะ
ขนมได้ยัง
ขนมเอาเอาเอาแบบนี้สับปะรดเอากี่อันคะ
เอาสองอันจ้ะ เอาสองอันค่ะ
อ่า
ชี้จะกินป่นปลา ชี้คือบ้านนอกแต่ชี้ ฮะ
เสร็จแล้วค่ะของชีสเสร็จแล้วค่ะ
ไปหลอกกินข้าวเหนียวเขาอะนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียงแม่นี่วิ่งแบบจุกตูดอะ
กินไป
ว้ายไอติม เอาเสียวยังเอาไอติมมาป่นป่าเอา เอา ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย มามามา มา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  มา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  อาการคลายเครียดดีขึ้นแล้ว คุยกับเจ้าของงานแล้ว เตรียมฟ้องงาน เรียกงานคืนเรียกงานคืนจากต่างจังหวัด เห็นเขาหาข้าวกินก็วิ่งแจ้นเลย ยินเสียงแม่นี่วิ่งจุกตูดเลย สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ แม่อ้ำยุ่งอยู่ <laughs> กินข้าว กินข้าวเที่ยงก็ อ่า พักยกสามยก คุย คุยงาน เขามาเอางานบ้าง คุยงานบ้าง กินข้าวเที่ยงไม่อร่อยเลย เมื่อจอย ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ฮะ ชี้จะไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลย แน่นะ ไม่ได้ไปไหนแน่นะ ร้อนมากเลยค่ะ ร้อน ฮะ มันรั่วเหรอลูก ก้นถ้วยมีเหรอ มีไหม มันทะลุออกก้นเลยเหรอ ฮะ มันมีด้วยเหรอว่าจะไหลออกข้างข้างถ้วยอะมีด้วยเหรอ ไม่ใช่ตัวเองกินหมดเหรอลูก ฮะ เอาอีกไหม เอา คือถ้าขอเขาก็ต้องหันหน้ามามองเขา อายิ่งหลาย ถ้าอยากกินอีกก็ต้องมองหน้าเขา เขามีไอติม
ลุงไปเยี่ยมที่บ้านแล้วมาวันไหนอะ
เชิดขึ้นไป หยุด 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 จะไปใส่ จะไปใส่
แล้วถึงมา
จะไปใส่ ชิค ขอไอติมแม่ ชิคก็ต้องมองหน้าแม่ ไม่มีหรอก ขอแล้วเชิดหน้าขึ้นฟ้าไม่มีหรอก โอ้ย ขึ้นแขนขึ้นสูง ฮะ จะให้ก็ให้ โอ้ยเนาะ เมื่อเขาจะบอกสู้ฟัง เขาจะบอกสู้ฟัง เวลาขอไอติมเขาอ่ะ หยุด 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 สิไปใส่ สิไปใส่ ฮะ เวลาขอไอติมเขาต้องมองหน้าเขา ไม่ใช่เชิดหน้าขึ้นฟ้า ผู้ใดพาเฮ็ด อยากกินไอติมยังไงยังค่อยเชิดหน้าขึ้นฟ้าสั่น เขาต้องมองหน้าแม่นี่ อืม นี่เอางานไม่เสร็จเลย เอา เอาวะเอาวะ อยากกินเขาไม่หยิ่งหรอกชี้อยากกินเขาไม่หยิ่งหรอกถ้าหยิ่งก็ไม่ได้กินสิลูก เอาชิชิก็ต้องยอมแม่หน่อย ฮะ ชิก็ต้องยอมแม่ชิเป็นลูกชิก็ต้องยอมแม่สิ อยากกินชิก็ต้องอ้อนแม่ดิ เขามีที่ไหนเชิดหน้าขึ้นฟ้า อืม โอ้อยากกินของเขาเชิดวสัน มื่อจ่อย มื่อจ่อย เอาอยากกินน้ำเขากับคอเขาดีๆเนาะจีเนาะ พี่หวานบอก พี่หวานบอกให้แม่อ้ำเปิด เปิดอ่ากลุ่ม
เป็นบางบางที่เขาก็ตอบบางที่
เพราะว่าเพจมันปิดกั้น ไม่ใช่เฉพาะเพจชี้นะ เพจอื่นๆก็โดนปิดกั้นหมดเลย พี่หวานบอกเปิดกลุ่มดีไหม แม่อ้ำบอกว่าแม่อ้ำดูแลกลุ่มไม่เป็น เห็นไหมที่ที่เขาเปิดกลุ่ม เดี๋ยวก็อ่าแชร์ขายของเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย สารพัดเลยแม่อ้ำมันต้องมีคนดูแล มันต้องมีคนดูแลกลุ่มแม่อ้ำดูไม่เป็น ฮะ มีแต่ข้าวเหนียวกินไม่ได้แล้วลูก เดี๋ยวท้องผูก หมดแล้วมีแต่ข้าวเหนียวเนี่ย หืม <laughs> ไม่สงสารหรอกที่กินเยอะแล้ว แม่รู้นะไปหลอกกินข้าวเหนียวนักเรียนอ่ะไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย คิดว่าแม่ไม่รู้ ได้ยินเสียงแม่วิ่งจุกตูดเลยอะ วันนี้ชิคก็ได้กินมะละกอสุก อะไรปิ้งปิ้ง อืม เมื่อคืนตื่นตีสี่ ไม่ใช่นอนไม่หลับ หลับสนิทเลยค่ะแต่ตื่นไว ห่วงงาน ก็เลยตื่นไว หมดแล้วลูกมันหมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดีค่ะ เพจโดนปิดกั้น แม่ม แม่มพูดเรื่องขายของหรือเปล่าหรือว่าพูดไม่พูดมันก็ปิดมั้ง แม่มว่า มันหมดแล้วแหมมันมีแต่ข้าวเหนียวนี่แหม สามเม็ด มันเขี่ยไม่ออกแหมชี้ <laughs> มันเกลี่ยไม่ขึ้น แม่ก็กินไม่ได้ งั้นหมดแล้วแม่ลูกไม่ใช่จะเอาถ้วยเหรอคะ ฮะ เหรออีหยังติดปากเลยมึงอีหยังติดปากเลยไหมฮะ เอฟ ซี หาชีไม่เจอ หาชีไม่เจอ ชีหาย เอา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 ไปเอา เอานี่ไหมเอาให้คาบเล่นนี่ไหมเอา เอาคาบแทะเล่นนี่ไหมเอา บุ้ยปากไหม บื้อคักเนาะลูกโอ้จะเป็นคัก เอานี่ไหม แทะเล่นนี่ไหมเอาว้า อารมณ์เสีย อารมณ์เสียให้แทะซ่อนเอา เอาเขาแทะเล่นได้นะชีนี่นะ โอ้ย อีหลี <coughs> เขาก็เอาช้อนนี่แหละไปแทะเล่นลูก <coughs> ฮะ ชีไม่ใช่หมา แล้วชีแง้นขึ้นไปอย่างล่ะลูก มาละโอ้ย เอา เขาก็แทะช้อนเล่นนั่นแหละ เออคักขนาดฮะ มีน้ำตา เอาชีไม่แทะเหรอคะชีไม่ใช่หมาเหรอลูก เอาให้แทะเลยเนี่ยเอา เบา ป้าที่เธอบ่ธรรมดาเลยน่ะ ป้าดเอาให้แทะเล่นเอา เขาก็แทะเล่นละชิเห็นว่าหมาบ้านอื่นเขาก็แทะจนแตก ฮะไม่ใช่ชิ ชิไม่แทะเหรอลูกเอาจ้างสิบบาทนะ จ้างสิบบาทแทะซ่อนเลยนะ หืม ฮะเอาเอาเอาแม่ให้แทะเอา <coughs> อืมเอาไปแทะเลยเอาไปแทะเลยเอา เอาชีเอา เอา อืม ให้แทะซ่อนเลยเนี่ยเอา โอ้ยบ้านอื่นเขาก็แทะคือกันละชีเอา อันนั้นละนั่นละเอาเอาเอา อืม เอาลูกเอาแทะเล่นได้ค่ะ ชีไม่ใช่หมาเหรอลูก มันสีชมพูด้วยนะชีแล้วก็แทะเล่นได้มันมีกลิ่นไอติมเอา เอา เอา <laughs> เอาเนี่ยเอา เอา เอา เออคักขนาด เขาบ่เอาดอกเขาบ่แทะเขาบ่เป็นหมา อืม เขาไม่ใช่หมาเขาไม่แทะ เขาเป็นดารา เขาเป็นซุปตาเออ หนูไม่แทะช้อนเล่นนะคะ หนูไม่ใช่หมานะแม่ ชิไปนอนไปแม่ทำงานต่อแล้วไป มีข้อความเพจขึ้นแต่ว่า แม่อ้ำต้องใช้เครื่องเครื่องใหม่อ่าน เครื่องของแม่อ้ำอ่านไม่ได้ เครื่องของแม่อ้ำกับเครื่องอ่ะของชิสองเครื่องเลย เครื่องที่พี่ไม้ส่งมาอ่านได้อยู่ มันมันเหมือนแยกเป็นสองอันเลยอ่ะ อันอันนึงมันจะขึ้นเป็นแบบว่าเพจชิอันนึงจะขึ้นเป็นว่าข้อความ อ่า หน้าจอมันจะขึ้นแบบนั้นอะแต่ตัวนี้อ่านไม่ได้เลย อาบน้ำไหมลูกมันร้อนอาบน้ำไหมคะ มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหาแม่ก่อน อ่ามาหาแม่ก่อน มาใกล้ๆมาใกล้ๆไม่ได้เหรอลูกมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ฮะมาตรงนี้ มาหา เอฟ ซี ก่อนมาคุยกับ เอฟ ซี มานี่มา มาตรงนี้ ไม่กลัวค่ะแม่พูดเล่นแม่หยอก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 มานี่มา แม่หยอกเฉยๆมานี่มา มานี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่มานี่แม่มานี่แม่ สวัสดีค่ะ มานี่มานี่มาหาแม่นี่มามาใกล้ๆขยับมานี่ อุ้ยร้อนมากเลยค่ะพี่อ้ำเดินเข้าเดินออก เตรียมงานจัดงานหลายอย่าง กลัวแม่ดักค่ะ ไม่ไม่คุยกับ เอฟ ซี ก่อนเหรอลูก ไม่คุยกับ เอฟ ซี ก่อนเหรอคะ โอ้ไปคุย <laughs> เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย หนูจะคุยตรงนี้อะค่ะปลอดภัยดีค่ะ ทำไมต้องไปคุยตรงนั้นล่ะลูกมาคุยตรงนี้ก็ได้ แม่พูดเล่น แม่ไม่มีอารมณ์ ตรงนี้ก็ได้มาแม่ไม่ทำอะไร จริงๆ ตรงนั้นมันปลอดภัยเหรอคะ แม่ไม่ทำแม่ไม่มีอารมณ์แม่ไม่มีอารมณ์บอกไว้เลย มาตรงนี้มาลูกมา มาเร็ว อยู่อยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยใต้โต๊ะที่ชี้ไปอยู่มันเย็น นางถึงชอบไปอยู่ตรงนั้น ถ้าถ้าเกิดไปอยู่อุดรแม่อ้ำต้องหาหาแบบนั้นไว้ให้นางแล้วนะ มันเป็นพื้นกระเบื้องแล้วก็ อ่ะมันมีบ้านชั้นที่สองใช่ไหมชั้นบนน่ะหนึ่งละชั้นบน แล้วก็มีโต๊ะอีก ตรงที่ชี้อยู่ตรงนั้นน่ะมันเย็นค่ะ เขามีที่นอนส่วนตัวของเขา เอานี่แม่มาตรงนี้แหม มาเร็ว ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จริงๆไม่หลอก แม่เคยหลอกชี้เหรอ ฮะ มานี่มา อีหลีมานี่แม่มานี่แม่ กินขนมว่าสันนี่ไหม มาดูนี่ดูนี่อีหยังวะนี่แม่ นี่แม่ขี้เร็ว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  เร็ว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  อ่ะนั่งลงค่ะ เออเก่งค่ะลูกนี่คุยกับ เอฟ ซี ก่อนนี่จะไปไหนก็ เอฟ ซี คิดถึงเมื่อเช้าแม่ไม่ไลฟ์สดเลย เอฟ ซี คิดถึงชี้ เมื่อเช้าไม่ไลฟ์สดเลย แล้วชี้จะรีบไปไหน ฮะ กลัวแม่ ชี้กินอิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยัง ชี้หิวไหม <laughs> เออ ตอนนี้อุ้ยตายแล้วบ่ายสามกว่าแล้วเหรอ วาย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  อีกสักครู่นางก็จะทวงอีกแล้วโอเคโอเคโอเค <laughs> โอเคไปนอนต่อค่ะ เดี๋ยวแม่ ทำงานก่อนนะลูกนะ เชิญค่ะ เออไปนอนไปนอนไป เชิญ เดี๋ยวสักพักนางก็ออกมาชวน โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะลูกเนาะจะไปนอนได้ค่ะ หรือจะไปอาบน้ำ อาบก่อนค่อยนอนไหม